สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลึกลับจับมาสปอย อี พี ที่ สิบ แล้วนะคะ แน่นอนว่า โอ้โห ตอนนี้เราเดินทางมาไกลมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้กันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามจนมาถึง อี พี ที่ สิบ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วยังไม่ได้ดูคลิปหรือ อี พี ก่อนหน้านี้นะ เข้าไปดูได้เลยกับลึกลับจับมาสปอย ซึ่งณตอนนี้นะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องราวของบ้านวิกลคนประหลาด สอง นั่นเอง ตอนนี้มีทั้งหมดสิบ อี พี แล้วเนาะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สิบ นั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่ดูย้อนกลับไปดู อี พี อื่นๆก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยไล่ตามมาจนถึง อี พี นี้เนาะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องอดใจรอกันอีกแค่ไม่กี่อีกสัปดาห์แล้วนะคะ มันจะจบแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ที่ตั้งใจไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมีอาทิตย์หน้านะคะ อีกหนึ่ง อี พี ซึ่งมันจะเป็น อี พี สุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็มี อี พี พิเศษนะคะ ที่เป็นการสรุปทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้แบบว่าอ่านมาทั้งหมดนะคะ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วปริศนาที่เราเจอเนี่ยในแต่ละ อี พี เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากฟังตอนจบด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ซึ่งฝนเนี่ยก็จะดูโหวตของเพื่อนๆก่อนนะว่าอยากให้ทำเฉลยสิ่งต่างๆไหมนะคะ หรือว่าไม่ทำนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับฝนก่อนเลยเนาะแล้วเรามาฟังเรื่องราวของ อี พี นี้กันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับ อี พี ที่ สิบ เนี่ยนะคะ แน่นอนว่าเราก็ยังคงอยู่กับตัวละครตัวเอกที่มีชื่อว่าอุเกสึนะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เธอได้มีการเดินทางไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคุณนิชิฮารุ อาเคมินะคะ ซึ่งฝนขอเรียกว่าคุณอาเคมิละกันเนาะ การสัมภาษณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ก็คือต้นปีวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยเอกสารชุดนี้จะพูดถึงเรื่องของอพาร์ตเมนต์ไร้ทางหนี โดยการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ตัวของเธอเองเนี่ยจะต้องเดินทางไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็คือคุณอาเคมิเนี่ยแหละ โดยที่ในเรื่องเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าผู้หญิงที่เธอกำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยนะ ก็เป็นหญิงที่อายุเยอะแล้วแหละ เพราะว่าณปัจจุบันนี้นะคะ เธอมีอายุประมาณ แปดสิบ ปี และที่สำคัญสถานที่เธอไปเนี่ยมันไปสัมภาษณ์ในร้านแห่งหนึ่งนั่นก็คือร้านอิชากายะนะ ในย่านของนากาเมรุโระนะคะ แล้วก็ในช่วงที่เธอได้เข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยดูเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่ร้านนั้นค่ะ จากการที่พูดคุยเบื้องต้นเนี่ยก็ได้รู้ว่าคุณอาเคมินะคะ ตัวเอกของเราที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยนะ เป็นหญิงชราที่แบบว่าค่อนข้างจะคุยเก่งเลยแหละ ซึ่งเธอก็เปิดร้านอิซากายะ แล้วก็ดูแลร้านนี้มากับลูกชายสองคนนะคะ ซึ่งลูกชายเนี่ยก็มีชื่อว่ามัตสึรุ โดยการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวโอเกสึเนี่ยก็มีจุดประสงค์แหละเนาะว่าเธอเนี่ยอยากรู้เรื่องราวบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับอพาร์ตเมนต์ไร้ทางหนีค่ะ นั่นเนี่ยมันก็เลยทำให้จะต้องมาพูดคุยกับเธอคนนี้ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาทำความรู้จักกับคุณอาเคมิหรือว่าหญิงชราคนนี้ก่อนเลยที่เราได้มาทำการสัมภาษณ์ คุณอาเคมิเนี่ยได้เล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยเธอก็เกิดในครอบครัวยากจนนะ เป็นครอบครัวชาวนาที่ก็ไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่ ซึ่งก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นครอบครัวที่ปกติดีแต่ว่าจู่ๆเนี่ยมีช่วงหนึ่งนะคะ คุณแม่เนี่ยก็ล้มป่วยเนาะ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยก็ต้องอยู่ดูแลแม่ที่บ้าน ส่วนพ่อเนี่ยทำงานก่อสร้างนะคะ เป็นคนใช้แรงงานนั่นเอง โดยลักษณะนิสัยของพ่อเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หัวรุนแรง แล้วก็ใช้ความรุนแรงอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งช่วงที่แม่ของเธอได้ล้มป่วยนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไป ทำให้เธอเนี่ยก็ต้องอยู่กับพ่อสองคน โดยตัวพ่อเองเนี่ยนิสัยไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าได้มีการล่วงละเมิดเธอมันก็เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งเลยแหละ จนกระทั่งช่วงอายุ สิบห้าสิบหก อะ ช่วงนั้นอะที่แบบเธอโดนกระทำจากคุณพ่อเนี่ยแบบแย่มากๆนะคะ แล้วก็เลวร้ายมากๆ เธอทนไม่ไหวก็เลยได้หนีออกจากบ้านไป เสร็จแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่โตเกียวนะ แล้วก็ด้วยความที่อายุยังน้อย ซึ่งตอนนั้นที่เธอหนีออกมาเนี่ยอายุแค่ สิบห้าสิบหก เองอะ มันยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยด้วยซ้ำ แล้วเธอก็ยังไม่ได้เรียนหนังสือด้วย มันก็เลยทำให้งานเดียวที่เธอทำได้ นั่นก็คือไปเป็นสาวดริงก์นะคะ ในย่านค้าขายบริการเนาะที่โตเกียวก็คือย้ายมาเมืองหลวงเลย ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเธอก็โกหกนะคะว่าเธอเนี่ยอายุเยอะแล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้ว นั่นเนี่ยมันก็เลยทำให้เธอสามารถที่จะทำงานที่นั่นอยู่ต่อไปได้ แต่ด้วยความที่ตัวเธอเองเนี่ยค่อนข้างยังเด็กแล้วก็อ่อนวัยอะเนาะ พอทำได้สักพักนึงก็แน่นอนว่าแบบมันมีลูกค้าจำนวนมากนะที่ชอบเธอค่ะ มันเลยทำให้เธอเนี่ยทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำทั้งๆที่ไม่ได้เรียนหนังสือ อายุเนี่ยก็ยังน้อยอยู่ด้วย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันเนี่ยก็เกิดขึ้น เพราะว่าอาชีพที่เธอทำเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องเจอทั้งลูกค้ามากหน้าหลายตา แถมลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้หวังดีกับเธอเท่าไหร่เนาะ จนเธออายุ สิบเก้า ปีเนี่ยเธอก็พลาดนะคะ คุณอาเคมิเนี่ยได้ตั้งครรภ์กับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยมีการขายฝันกับเธอว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็จริงจังกับเธอ อยากที่จะสร้างครอบครัวกับเธอ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาก็แค่ต้องการที่จะมาหาความสุขจากผู้หญิงขายบริการก็เท่านั้นเอง แต่แล้ววันที่เธอท้องเนี่ยเธอก็ได้บอกเรื่องนี้กับลูกค้าคนนั้นนะ ปรากฏว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรกับเธอเลย นั่นเนี่ยมันทำให้เธอคับแค้นใจ แล้วก็เจ็บปวดใจมากๆเลยนะ ที่แบบโหอายุก็ยังน้อยเนาะ แล้วก็ยังพลาดมีลูกอีก อืม แต่แน่นอนว่าชีวิตเนี่ยมันก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะรู้ว่าเธอเนี่ยเพิ่งโดนพนักงานประจำหลอก และแถมยังมีลูกมีเมียแล้วด้วยซ้ำนะคะ พอเธอคลอดลูกอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็ทำให้เธอต้องก็ต้องกลับมาทำงานนี้อีก ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็ตั้งใจทำงานนะคะ ทำงานให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เก็บเงินก้อนหนึ่ง แล้วก็ลาออกจากงาน แล้วก็ไปเปิดธุรกิจที่เป็นร้านอิซากายะแบบเดียวกัน แต่ด้วยความที่เธอเนี่ยตอนนั้นก็อายุประมาณแบบยังน้อยอะเนาะ แล้วก็ยังไม่มีความรู้ทางด้านธุรกิจสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้เธอเนี่ยบริหารแล้วก็เจ๊งนะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นหนี้เป็นสิน ยืมเงินจากธนาคารก็ไม่พอ แถมยังต้องมีการยืมเงินจากนอกระบบอีกด้วยนะ ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะรู้กันดีใช่ไหมว่าการที่เราจะไปหยิบยืมเงินนอกระบบเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน เพราะอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยนะ เงินนอกระบบก็คือแน่นอนว่ามันต้องเป็นพวกแก๊งยากุซ่าอะไรแบบนี้ค่ะ เครดิตเธอไม่ดี เธอกู้ยืมเงินทั้งนอกระบบแล้วก็ในระบบนะคะ จนหมดแล้ว เครดิตเธอเสียแล้วนะคะ มันทำให้เธอไม่สามารถที่จะกู้เพิ่มได้อีก นี่ก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะมันเลยทำให้คุณอาเคมิก็เลยไปเจอเรื่องราวน่ากลัวอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเธอเนี่ยถูกแก๊งยากุซ่านะคะ ซึ่งมันเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยแหละ ที่เธอได้ยืมมาในตอนแรกเนี่ยจับกุมตัวไป และด้วยความที่เธอเนี่ยไม่มีเงินที่จะใช้พวกเขานะคะ พวกเขาก็เลยได้จับเธอพร้อมกับลูกชายมัตสึรุเนี่ยได้ไปขังอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเธอก็ได้เล่าย้อนไปว่านะตอนนั้นนะ อพาร์ตเมนต์แห่งนั้นเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าที่มีการปรับปรุงใหม่แล้วมันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีแค่สองชั้นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ซึ่งดูเหมือนกับว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะ เพราะว่ามันมีสองชั้น ชั้นละสี่ห้องก็เท่านั้นเอง เธอเนี่ยได้เล่าต่อนะคะว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นเนี่ยทุกคนเรียกมันว่าโอกิโท เธอเนี่ยได้มีการขยายความต่อว่าโอกิโทเนี่ยมันเป็นคำคำหนึ่งที่ใช้เรียกแทนโรงคณิษฐาในสมัยก่อนของคนญี่ปุ่นนะคะถ้าจะให้พูดก็คือมันเหมือนกับเป็นหอนางโลมหรืออะไรของคนจีนอะไรประมาณนี้แหละมั้ง เออจริงๆถ้าพูดแบบตรงๆเลยคือมันเป็นสถานที่ค้าบริการ อืม แต่เพียงแต่ว่าพอใช้คำนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเลี่ยงกฎหมายอะค่ะ ก็คือเปิดเป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนให้มาเช่าอยู่รายวันหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วก็ใช้ชื่อโอกิโทนะคะ เพื่อเป็นการแบบหลีกเลี่ยงกฎหมาย แต่แน่นอนว่าถ้าอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันถูกดูแลด้วยยากุซ่าเนี่ยฝนว่าตัวตำรวจเองเนี่ยก็คงที่จะไม่กล้าเข้ามายุ่งอยู่แล้วแหละหลังจากนั้นเนี่ยพอเธอได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็จับเธอขังไว้ในห้องห้องนึงตรงบริเวณชั้นสอง ห้องที่เธออยู่เนี่ยมันจะเป็นห้องมุมนะคะ ก็คือห้องมุมสุดของตึก มาจนถึงตอนนี้เองเนี่ยอุเกสึก็ฟังอย่างตั้งใจเลยนะคะว่าอีอพาร์ตเมนต์ไร้ทางหนีตรงนี้เนี่ยมันไร้ทางหนียังไง ตัวของอาเคมิก็เลยได้เล่าต่อว่าห้องที่เธอเข้าไปอยู่นะคะ มันจะเป็นห้องที่ข้างในเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนาะ แต่มันจะเป็นเหมือนกับห้องเล็กๆข้างในอีกหนึ่งห้องคือห้องนอน ถัดออกมาจากห้องนอนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแผนผังให้ดูนะคะเพื่อนๆ มันก็จะมีแบบว่าตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีแบบตรงพื้นที่โล่งๆดูเหมือนกับจะเป็นมินิครัวเล็กๆอยู่ แต่ห้องเนี่ยมันก็เก่ามากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นห้องปูเสื่อทาทามิ มีความแบบเหม็นราหน่อยๆ ส้วมที่มีเนี่ยมันก็เป็นส้วมซึมอีกต่างหากนะคะ มีห้องน้ำ มีตู้ผิดผนัง แล้วก็ครัวแบบพื้นๆ ครัวแบบพื้นๆที่ฝนว่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูจากรูป มันก็คือเป็นเหมือนว่าเหมือนห้องคอนโดค่ะเพื่อนๆ ที่เปิดประตูเข้าไปปึ้ง แล้วก็ถ้าเจอโซนครัวก็คือไม่ได้มีห้องกั้น แต่ว่ามันมีเหมือนกับเคาน์เตอร์เล็กๆอยู่ แล้วก็ลักษณะห้องแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันแปลกตรงที่ห้องเนี่ยไม่มีหน้าต่างด้วยนะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะมีหน้าต่างเพียงแค่บานเดียวเท่านั้น ซึ่งหน้าต่างไอ้ที่มีเนี่ยมันไม่ได้เป็นหน้าต่างปกติค่ะ แต่มันเป็นหน้าต่างที่ทะลุไปยังห้องข้างๆค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเธอเนี่ยอยู่ห้องริม หน้าต่างของเธอเนี่ยก็จะทะลุไปห้องอีกห้องนึง ก็คือห้องถัดไป ดังนั้นมันก็เลยทำให้คุณอาเคมิเนี่ยสามารถที่จะเห็นหน้าของเพื่อนข้างห้องได้ หรือเห็นว่าเอออีกอีกห้องนึงอะทำอะไรอยู่นะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ได้เล่าว่าด้วยความที่แบบเธอไม่มีเงินคืนเขา แล้วเธอก็ต้องถูกจับขังอยู่ในนี้ ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ ทำงานก็ไม่ได้ งานอย่างเดียวที่ทำได้คือเธอโดนบังคับให้ขายบริการ ในขณะที่มัตสึรุหรือลูกของเธอเนี่ยก็ยังอยู่ในห้องนั้นด้วย แต่เธอก็บอกว่ามันก็ยังคงมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่ห้องที่เธออยู่เนี่ยอย่างน้อยก็มีผนังกั้นเพื่อที่จะให้รู้ว่าเออเนี่ยคือนี่คือโซนห้องนอน วันแล้ววันเล่าที่เธออยู่ตรงนั้น ลูกชายของเธอต้องทนฟังเสียงสิ่งที่แบบเธอจะต้องแบบทำงานให้กับลูกค้าตลอดทั้งคืน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยโดนทำอะไร แต่ดูเหมือนกับว่าลูกของเธอเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่าเธอโดนกระทำอะไรบ้าง อาเคมิเนี่ยก็เล่าว่าแบบเธอเนี่ยอายลูกมากๆเลยนะ แล้วก็สงสารลูกมากๆที่แบบเกิดมาแล้วทำให้เขาจะต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ แต่ทำไงได้ล่ะ เพราะว่าเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้มาแล้ว เธอได้แต่ว่าทนทำงานนี้ต่อไป แล้วก็หวังว่าหนี้เนี่ยจะหมดสักวันหนึ่ง ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นสถานบริการที่เก็บค่าบริการแพงมากๆเลยนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เยนเลยทีเดียว ซึ่งมันสูงกว่าการใช้บริการของสถานบริการทั่วๆไปเนาะ อันนี้คือตามในสิ่งที่เขาเล่ามานะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้เงินนั้นทั้งหมดนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วจำนวนเงินที่ได้มาเนี่ยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก๊งยากุซ่าเนี่ยหักไป แล้วเธอเนี่ยได้เงินเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่า เอ้ย แล้วความแปลกของอพาร์ตเมนต์อันเนี้ยมันมีอะไรอีกบ้างนะคะ ตัวของคุณอาเคมิก็เลยได้เล่าต่อว่าจริงๆที่แห่งเนี้ยมันก็มีกฎประหลาดๆหรือแปลกๆบางอย่างนะ ไอ้ตรงหน้าต่างที่ฝนได้เล่าไปตอนแรกว่ามันมีนะ แต่ว่ามันเป็นหน้าต่างที่เชื่อมไปกับอีกห้องนึงนะคะ มันทำให้คนห้อง A สมมติว่าฝนอยู่ห้อง A เนาะ มีหน้าต่างออกไป ฝนก็สามารถเห็นห้อง B ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหน้าต่างบานนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นความจงใจของแก๊งยากุซ่าแก๊งนี้นั่นแหละ เพื่อที่จะต้องการให้คนที่ถูกขังเนี่ยจับตาดูซึ่งกันและกันค่ะ โดยทางแก๊งเนี่ยมีกฎว่าถ้าหากว่าข้างห้องหนีไปเนี่ยแล้วเราเนี่ยเห็นว่าเขากำลังจะหนีแล้วก็แจ้งตัวหัวหน้าแก๊งนะคะ หรือว่าแก๊งยากุซ่าเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะลดหนี้ให้กับเรานะคะ ครึ่งหนึ่งหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งเออไอ้กฎกฎเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ห้องข้างๆเองเนี่ยก็ต้องคอยจับตาเราอยู่ตลอดเวลาที่อยู่อีกห้องหนึ่งเนาะ เพื่อ เพื่อแบบดูจังหวะว่าเอ้ยถ้าเธอหนีเมื่อไหร่นะ ฉันก็โชคดีไป เพราะว่าถ้าฉันเอาไปฟ้องเนี่ย ฉันก็จะได้ลดหนี้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่คุณอาเคมิก็ได้เล่าต่อว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นกุศโลบายของยากุซ่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าหากมันเกิดเรื่องแบบนี้จริงเนี่ยยากุซ่าจะลดให้จริงๆหรือเปล่านะ เอาละทีนี้เนี่ยนอกจากเรื่องราวนี้อะค่ะมันก็จะมีอีกหนึ่งกฎนะคะที่ประหลาด อย่างที่บอกไปว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่จะถูกขังอยู่ในห้องของตัวเอง แล้วก็ไม่รับอนุญาตให้ออกไปไหน ยกเว้นว่าถ้าเราทำตัวดีๆนะคะ แล้วยอมรับเงื่อนไขอย่างหนึ่งได้ของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ จะสามารถออกไปข้างนอกห้องได้ ซึ่งไอ้เงื่อนไขเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าถ้าห้องเราเนี่ยมีลูกเหมือนกัน และบังเอิญว่าเพื่อนข้างห้องของเราก็มีลูกนะคะ แล้วถ้าเราอยากออกไปข้างนอกเนี่ย เงื่อนไขคือเราจะต้องมีการแลกลูกกันค่ะ สมมุติง่ายๆเลยนะคะ สมมติว่าฝนเนี่ยอยู่ห้อง A เพื่อนข้างห้องหรือเพื่อนห้องฝนคือ B เนาะ ฝนเนี่ยมีลูกเป็น A B ก็มีลูกเป็น B ถ้าฝนต้องการออกไปทำธุระข้างนอก เขาจะอนุญาตให้เอาคนข้างนอก เอาคนเพื่อนข้างๆเนี่ยออกไปได้ ก็คือเอาลูกของอีกห้องนึงออกไป นั่นหมายความว่าเงื่อนไขก็คือ ถ้าฉันอยากออกไปสูดอากาศข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ฝนที่เป็น A ก็ต้องเอาลูกของ B ไปด้วย ในขณะเดียวกันนะคะ แม่ B ที่อยู่ห้องข้างๆ ก็จะคอยมองเฝ้าดูลูกของห้อง A ผ่านทางหน้าต่างที่มีให้อยู่นั่นแหละนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกของ A หนี และถ้าเกิดกรณีที่สองคนเนี้ยที่ออกไปข้างนอก หรือคนที่อยู่พยายามหนี แล้วเกิดหัวหน้าแก๊งรู้ขึ้นมานะคะ มันจะทำให้คนที่เหลืออยู่ต้องแบกรับหนี้ของอีกคนนึงไปด้วยนะคะ โหเรียกได้ว่า คือถ้าไม่ไว้ใจกันจริงๆอ่ะ ก็ไม่มีใครนะคะ ไม่มีแม่คนไหนหรอก ที่จะยอมปล่อยให้ลูกตัวเองเนี่ยหนีไปกับอีกคนนึง หรือว่าแบบจะยอมปล่อยให้ลูกอีกคนนึงเนี่ยหนีไปได้นะคะ ซึ่งฝนว่าเออว่ะ นี่มันก็เป็นอีกกุศโลบายหนึ่งที่แก๊งเนี่ย มีออกมา แล้วตัวแก๊งเองเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลามามานั่งเฝ้าเขาดูตลอดเวลาด้วย เอาละค่ะ คุณอาเคมิเนี่ยก็เลยได้ต่อว่าเล่าว่าเออจริงๆอ่ะเธอก็มีเพื่อนข้างห้องนะ ซึ่งเพื่อนคนนั้นนะคะมีชื่อว่าคุณยาเอโกะ คุณยาเอโกะเนี่ยมีอายุมากกว่าเธอประมาณสักหกปีได้นะคะ ซึ่งคุณยาเอโกะเนี่ยจริงๆแล้วเธอก็เป็นคนสวยเลยแหละ แล้วก็การที่เธอเข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยก็มีลูกสาวนะคะมาด้วย แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเนี่ยหมายความว่าคุณอาเคมินะคะ กับคุณยาเอโกะก็คือข้างห้องเนี่ยเราก็เปิดหน้าต่างเนี่ยคุยกันอยู่ตลอดนะคะ นั่นเนี่ยมันก็เลยทำให้เธอทั้งคู่เนี่ยต่างก็สนิทกันเนาะ แล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันระดับหนึ่ง แต่พอตอนที่แบบเปิดหน้าต่างคุยกันอยู่บ่อยๆอะค่ะ มันทำให้คุณอาเคมิเนี่ยได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะว่าคุณยาเอโกะเนี่ยเธอไม่มีแขนนะคะ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรอะเนาะ เพราะว่า เพื่อนข้างห้องแล้วก็ไม่กล้าถามเยอะด้วยว่าทำไมถึงไม่มีแขนหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอนานวันเข้าค่ะ มันมีความสนิทชิดเชื้อมากขึ้นนะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณยาเอโกะเนี่ยก็ได้มีการเล่าเบื้องราว background ของตัวเองนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างคุณยาเอโกะกับคุณอาเคมินะคะ คุณอาเคมิเนี่ยก็เลยแบบเริ่มถามเลยว่าเออเธอเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวของคุณยาเอโกะก็เลยได้บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเธอเนี่ยโตมาในครอบครัวคนร่ำรวยนะ แต่พอเธออายุสิบแปดเนี่ยพ่อกับแม่ก็ได้มีการบอกความจริงบางอย่างกับเธอที่ทำให้เธอช็อกรับไม่ได้แล้วก็ตัดสินใจหนีออกจากบ้านมา ซึ่งเธอเนี่ยมารู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อกับแม่ที่เลี้ยงเธอมานะคะ เธอเนี่ยเป็นแค่เด็กถูกทิ้งที่เคยถูกทิ้งอยู่ในกระท่อมกลางป่า แล้วพ่อกับแม่คู่นี้เนี่ยก็รับเธอมาเลี้ยง ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยเธอเนี่ยก็ยังอยากแก้แค้นพ่อกับแม่ที่เลี้ยงเธอมาอยู่เลย ซึ่งพอฟังจนมาถึงจุดๆนี้มันก็ไม่ make sense เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ที่คนคนนึงเนี่ยจะถูกรับเลี้ยงแล้วอยู่ๆจะมาแค้นคนที่มีพระคุณเลี้ยงเรามาได้ยังไง ไอ้จุดๆนี้อาเคมิก็คิดแต่ไม่กล้าถาม ยาเอโกะเนี่ยก็เลยได้เล่าเรื่องราวของตัวเธอเองเนี่ยให้อาเคมิได้ฟังต่อ เธอเนี่ยได้เล่าว่าเธอได้หนีออกจากบ้านนะคะ แล้วก็หนีมาโตเกียวมาหางานทำค่ะ แต่ด้วยความที่สภาพร่างกายของเธอก็ไม่ได้พร้อมที่จะทำงานเหมือนคนปกติ ก็เลยรับจ้างเป็นคนเขียนหน้าซองจดหมายอะเนาะ เอาเงินเนี่ยไปแลกข้าวเป็นวันๆไป ทีนี้เนี่ยมันก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเธอนะที่ทำให้เธอเนี่ยมีชีวิตที่พลิกผัน เพราะว่าบังเอิญว่าท่านประธานของบริษัทที่เธอเนี่ยไปทำงานพิเศษอยู่เนี่ยตกหลุมรักเธอขึ้นมาค่ะ แล้วก็ได้มีการแต่งงานกัน สุดท้ายเนี่ยชีวิตเธอจากหน้ามือเนี่ยก็เป็นหลังมือเลยนะ เธอกลายเป็นคุณนายของประธานบริษัทใหญ่ แล้วก็มีเงินมีทอง แต่งงานมีครอบครัวนะคะ มีชีวิตที่ดี ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าจะ perfect แล้ว แต่จู่ๆเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่แบบเศรษฐกิจตกต่ำขึ้นมาค่ะ ประธานบริษัทหรือสามีของเธอเนี่ยก็ทำการจบชีวิตตัวเองลง เธอและลูกสาวเนี่ยก็ต้องแบบอยู่กันแบบปากกัดตีนถีบอะ เพราะว่าเพิ่งมารู้ว่าบริษัทล้มละลาย แล้วก็ทิ้งหนี้จำนวนมากไว้ให้เธอด้วย โดยที่เธอเนี่ยไม่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆก็ต้องแบบมาแบกรับหนี้ก้อนนั้น แล้วก็สาเหตุของหนี้ก้อนนั้นนั่นแหละ มันเลยทำให้เธอเนี่ยต้องมาลงเอยที่อพาร์ตเมนต์ไร้ทางหนีแห่งนี้ และอย่างที่ฝนบอกนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันมากๆเลยเนาะ แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งนะคะ ลูกชายของอาเคมิก็คือมัตสึรุของเราเนี่ยจู่ๆเนี่ยเขาก็อยากที่จะไปเดินเล่น เขาก็อยากที่จะเข้าเมืองนะ เพราะว่าตั้งแต่โตมาเนี่ยไม่เคยเข้าเมืองเลย แล้วก็อยู่กับแม่ที่ร้านอิซากายะตลอดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยตัวของคุณยาเอโกะ คุณยาเอโกะเองเนี่ยเธอก็เลยเสนอค่ะว่าเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวฉันพาลูกชายเธอเนี่ยออกไป แล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้ทันบ่ายสาม ซึ่งตัวของคุณอาเคมิเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็รู้จักคนคนนี้มานาน แล้วก็อยู่แบบมันก็เห็นอยู่ทุกวันนะเนาะ เธอก็เลยแบบตกลงนะคะ แล้วก็ตัวของคุณอาเคมิก็เฝ้าลูกสาว ส่วนตัวของคุณยาเอโกะเนี่ยก็ออกไปในเมืองกับลูกชายของเธอค่ะ ซึ่งปกติแล้วตามเวลานัดแล้วเนี่ยเธอก็บอกว่าเออบ่ายสามเนี่ยจะกลับเข้ามานะ แต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าบ่ายสามแล้วนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่กลับมาค่ะ แล้วก็จุดๆนี้นี่เองทำให้เธอเนี่ยร้อนใจมากๆเลยนะคะ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีสมาชิกแก๊งยากุซ่าเนาะก็ได้มีการเอาข่าวเนี่ยมาแจ้งให้กับคุณอาเคมิ เธอเนี่ยก็ช็อกเลยนะ เพราะเธอเนี่ยไปรู้ว่าระหว่างที่สองคนนี้เข้าไปในเมือง ตัวของมัตสึรุเองไม่เคยเห็นในเมืองมาก่อน ตื่นเต้น ยืนดูไฟจราจร แต่ปรากฏว่าเกือบจะโดนรถชนนะคะ แล้วคุณยาเอโกะเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยชีวิตไว้ทัน ตัวลูกชายเธอเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยเนาะ แค่มีแผลถลอกปอกเปิกอยู่นิดหน่อย และตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่โรงพยาบาล แต่ดูเหมือนกับว่าคนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเนี่ย คือคุณยาเอโกะที่ได้ช่วยเหลือลูกชายของเธอไว้ เพราะว่าในระหว่างนั้นเนี่ยขาข้างนึงของเธอนะคะ ถูกรถทับค่ะ แล้วมันก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลไปเลี้ยงไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยจะต้องแบบเหมือนว่า ถูกตัดขาข้างนั้นไปอ่ะ ลองคิดดูสิคะว่าคุณอาเกโอะเนี่ยโหน่าสงสารมากเลยนะ มาถึงตอนเนี้ยหวังดีอยากพาลูกเพื่อนไปเที่ยว แต่ตัวเองเนี่ยต้องเสียขาไปข้างนึงนะคะ ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยคุณอาเคมิเนี่ยแบบว่าเออรู้สึกผิดมากๆเลยนะคะ รู้สึกแย่ ก็ได้มีการขอขมาเธอหลายครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยออกจากโรงพยาบาลมาเรียบร้อยแล้ว แต่อย่างที่ฝนบอกไปว่าคุณยาเอโกะเนี่ยไม่มีแขนแล้วหนึ่งข้าง ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และพอมาเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีขาอีก นั่นหมายความว่าเขาอะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยแขนข้างเดียว แล้วก็ขาข้างเดียวเท่านั้น โหแบบมันน่าเศร้าแล้วก็สลดมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอผ่านเรื่องราวนั้นได้ไม่นานนะคะ คุณยาเอโกะเนี่ยก็ได้ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ไร้ทางหนีแห่งนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอออกไปได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเธอทำงานแล้วใช้หนี้หมดนะ แต่เธอบังเอิญค่ะ มีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮิคุระ ซึ่งเป็นลูกชายของตระกูลที่ทำบริษัทก่อสร้างใหญ่โตในญี่ปุ่น ชายคนนั้นนะคะหลงรักตัวยาเอโกะมากๆเลยค่ะ ก็เลยทำให้แบบทุ่มเงินนะ ใช้หนี้แทนเธอทั้งหมดแล้วพาเธอออกไป พร้อมกับลูกสาวของเธอค่ะ ตัวคุณอาเคมิเองเนี่ยคือเธอก็โอ้ยก็ยินดีนะ ถ้ามีคนพาเธอออกไปแล้วทำให้ชีวิตเธอมันดีขึ้น แต่ก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เรื่องอยู่ดีนะคะ คือแน่นอนว่าที่ผ่านมาลูกชายคนนี้หรือคุณฮิคุระคนนี้ที่มันเป็นลูกชายของบริษัทก่อสร้างเนี่ยมาใช้บริการที่นี่บ่อยก็จริงนะ แต่เธอก็รู้มาว่าแบบเออดูเป็นคนไม่เอาไหนอะนะคะ แล้วก็ดูท่าทางก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ ดีใจกับเพื่อน แต่อีกใจนึงก็แอบเป็นห่วงเพื่อนด้วยเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ทั้งคู่ก็ย้ายออกไป เหลือเพียงแค่คุณอาเคมิกับลูกชายนะที่จะต้องอยู่ที่นี่ต่อ และแล้วค่ะ สามปีถัดจากนั้นค่ะ ทั้งคู่ก็สามารถที่จะออกจากนี่ได้นะคะ เพราะว่าแบบก็ทำงานจนนั่นแหละ จนหนี้หมดเนาะ ก็เลยได้ออกมาแล้วก็เปิดร้านอิซากายะ ซึ่งมันก็เป็นร้านที่เธอเนี่ยทำงานอยู่หรือว่าเป็นเจ้าของอยู่จนถึงทุกวันนี้ ภายใต้การดูแลของเธอแล้วก็ลูกชายของเธอ อืม พอฟังจนมาถึงจุดนี้นะคะ ก็เป็นการปิดจบบทสัมภาษณ์นะคะ ที่อุเกสึเนี่ยได้ไปคุยกับหญิงชราหรือว่าคุณอาเคมิเนาะ ซึ่งเท่าที่ฝนฟังอะนะคะ จริงๆถ้าเรามาวิเคราะห์ตัวอพาร์ตเมนต์ไร้ทางหนีเนี่ย มันก็ดูเหมือนกับจะไร้ทางหนีจริงๆนะคะเพื่อนๆ ลองคิดดูว่าถ้าข้างห้องของเราอะ เไม่มีตัวประกันหรือไม่มีลูกเหมือนกับเราอย่างเงี้ยการที่เราจะขอออกไปข้างนอกก็ออกไปไม่ได้หรือในขณะเดียวกันถ้าข้างห้องของเรามีสมาชิกคนอื่นที่มีลูกเหมือนกันสมมติแต่เราไม่ได้ไว้ใจข้างห้องแล้วก็ไม่ได้สนิทมากพอนะเราเองก็ไม่กล้าออกไปข้างนอกหรือว่าทิ้งลูกออกไปกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคะซึ่งไอ้ภายใต้เงื่อนไขเนี่ยมันคืออพาร์ตเมนต์ไร้ทางหนีจริงๆนะที่ใช้จิตวิทยาล้วนๆเลยนะคะทั้งการออกไปข้างนอกแล้วก็การเฝ้ามองดูชีวิตคนข้างห้องนะ โหเป็นอะไรที่แบบเออเนาะแปลกมากๆเลยอะแล้วก็อย่างที่บอกไปหลังจากที่โอเกสึได้คุยกับเธอคนนี้นะแยกย้ายออกมาแล้วก็ได้มีการเอาสิ่งที่สัมภาษณ์นะคะมาอ่านทบทวนกันอีกทีนะคะซึ่งเธอเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างแปลกๆอ่ะมันมีความอย่างที่แบบมันไม่ make sense แล้วก็ไม่ไม่ก็มันดูแปลกๆอยู่นะคะ ซึ่งข้อแรกเลยก็คือโอกิโทค่ะโอกิโทหรืออพาร์ตเมนต์แห่งนั้นนั่นแหละที่มีการปรับปรุงไว้เนาะมันเป็นธุรกิจสำหรับคนรวยที่มาใช้บริการเก็บค่าบริการแสนแพงครั้งละ หนึ่งแสน เยนซึ่งดูเหมือนกับว่าเธอก็วิเคราะห์ว่าเอออันเนี้ยก็แปลกแพงกว่าสถานที่บริการทั่วไปตั้งเยอะแน่แถมข้อที่สองอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีแค่สองช่องเท่านั้นคือชั้นหนึ่งกับชั้นสองใช่ไหมคะแต่ละชั้นเนี่ยมีแค่สี่ห้องชั้นล่างมันเป็นสมาชิกแก๊งที่คอยดูแลอยู่เนาะก็คือสมาชิกแก๊งอยู่ชั้นบนก็คือคนที่ถูกจับมาแสดงว่าน่าจะมีชายหญิงที่แบบให้บริการเนี่ยแค่สี่คนซึ่งถ้าหากเปิดเป็นโอกิโทหรือว่าโรงเขาเรียกอะไรโรงคณิษฐาใช่ไหมคะธุรกิจอะไรมีแค่สี่ห้องนึกออกไหมมันน่าจะมีอีกหรือเปล่านะคะนี่มันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อุเกสึเนี่ยสงสัยพอฟังจะมาถึงตอนนี้เนี่ยเธอก็เลยคิดว่าอืมเรื่องราวที่ผู้หญิงคนนี้ที่เล่าให้กับเธอฟังเนี่ยน่าจะมีความคลาดเคลื่อนอะไรบางอย่างหรือขาดข้อมูลสำคัญอะไรบางอย่างไปนะคะเพราะมันดูเหมือนกับเล่าไม่จบหรือบอกไม่หมดอ่ะอืมแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะว่าเรื่องราวผ่านการบอกเล่ามันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันได้ถึงแม้ว่าคนที่เราไปสัมภาษณ์หรือว่าคุณอาเคมิเนี่ย เจอมากับตัวก็จริงแต่เรื่องราวเนี่ยมันผ่านมาห้าสิบปีแล้วนะคะนับจากตอนสาวๆตอนนั้นจนถึงตอนที่เธอสัมภาษณ์ในปีนี้เนาะเธอเนี่ยก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณอาเคมิเนี่ยน่าจะจำไม่แม่น ก็เลยไม่แปลกที่เล่าออกมาแล้วมันจะมีบางอย่างที่มันแปลกๆก็ติดขัดนะคะในขณะเดียวกันเธอก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้กำลังเล่าไม่หมดน่าจะปิดบังความลับอะไรบางอย่างไว้นะแต่เธอเนี่ยก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะแล้วเรื่องราวของเอกสารชุดที่สิบ อพาร์ตเมนต์ไร้ทางหนีเนี่ยก็จบลงโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆฟังจนมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ตอนนี้จิ๊กซอว์อยู่ในหัวฝนนี่คือประมาณสิบชิ้นแล้วนะคะ เอาล่ะ ฟังจนมาถึงตอนจบแล้วนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ที่ด้านล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับหนังสือบ้านวิกลคนประหลาดสอง เป็นอีกหนังสือนิยายดีที่แนะนำให้เพื่อนๆไปอ่าน ไม่ เล่มนี้ไม่ได้สปอนนะ แต่เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ้ย อยากจะแบบลิ้มรสบรรยากาศ ความรู้สึกแบบที่ตอนที่ฝนอ่านว่ามันสนุกขนาดไหน รายละเอียด ดีเทลเล็กๆเนี่ยไปซื้ออ่านกันได้เลยนะคะ ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป แต่ถ้าใครที่แบบอุ๊ยยังไม่มีเวลาอ่านเลยพี่ขอฟังก่อนนะคะ ก็รอติดตามได้เลยนะคะ ใน อี พี ถัดไปนะคะ ซึ่ง อี พี ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเอกสารชุดที่ สิบเอ็ด แล้วเนาะ มันจะเป็นเอกสารชุดสุดท้ายที่อุเกสึเนี่ยได้มีการรวบรวมมาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะมี อี พี พิเศษนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยโหวตเหมือนกันว่าอยากฟังไหมนะคะ มันจะเป็นตอนสุดท้ายเลยแหละ ที่ทำการรวบรวมว่า เอ้ย ปมปัญหาเนี่ย เอกสารทั้ง สิบเอ็ด ชุดอะ มันเชื่อมต่อกันยังไงวะ มันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นการเฉลยนะ ถ้าใครอยากฟังนะคะ พิมพ์มาเนาะ หรือใครบอกว่า เอ้ย ไม่เป็นไรพี่หนูไปอ่านเอง ไม่ต้องทำก็พิมพ์มาแสดงความเห็นได้ เดี๋ยวดูโหวตนะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกเอยส่วนใหญ่อยากฟังก็เดี๋ยวจะทำให้นะคะ เอาละค่ะ ใครที่ฟังจนมาถึงตอนนี้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามฟังจนมาถึงตอนจบคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกนะคะ แล้วก็ขอโทษนะคะ ที่แบบว่าให้เพื่อนๆรอนานนะ เพราะปกติเนี่ยมันต้องลงวันพุธใช่ไหม แต่ว่าตัวงานฝนวีคนี้เองคือแน่นมากนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ สรุปนะคะ มัวแต่ไปปั่นจักรยานเยอะเกินไปนะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน อี พี ถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้างานเบาและจะกลับมาเคลียร์ให้ลงเป๊ะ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 มากขึ้นนะคะ เอาล่ะ แล้วก็อยากจะแชร์อีกนิดนึงเนาะ พอดีว่าวันนี้นะคะ อัดวันศุกร์นะคะ มันตรงกับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติพอดีที่จัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาติสิริกิติ์นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ พี่เป็นสายอ่านหนังสือไปซื้อกันได้นะคะ หนังสือเยอะมากโดยเฉพาะหนังสือนิยายฆาตกรรม รู้สึกว่าแบบช่วงปีหลังๆมา นวนิยายสืบสวนสอบสวนคือเยอะมากนะคะ นิยายแปลคือจึ้งๆทุกเล่มเลยนะ วันนี้วันแรกที่ฝนไปจัดมาละ แปดเก้า เล่มนะคะ เอามากองให้ดูนะคะ แน่นอนว่าลึกลับจับมาสปอยคือสปอยยันชาติหน้าจริงๆ อ่านไม่หวัดไม่ไหวนะ ส่วนใหญ่เป็นคดีฆาตกรรมทั้งนั้นเลยนะคะ เลือกเองกับมือค่ะ ชอบทุกเล่มนะคะ โหยแบบรอติดตามได้เลยนะคะ เอาล่ะ อี พี นี้นะก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ กับลึกลับจับมาสปอย ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ